คิมซูยอนกับคิมแซรนนะคะกับจดหมายค่ะที่ถูกส่งไปในช่วงตอนที่คิมซูยอนเป็นทหารเกณฑ์ค่ะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะงานนี้เราต้องติดตามค่ะ เผือกหม้อใหญ่มาเสิร์ฟแล้วค่ะ อ่ะโดยทางสำนักงานกฎหมายอะค่ะเขาออกมาเปิดเผยนะจดหมายกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบฉบับที่คุณคิมซูยอนเขียนถึงคนรักตัวจริงนะระหว่างช่วงที่เขานะคะกำลังเกณฑ์ทหารอยู่ซึ่งเขาออกมาเปิดเผยเลยหนึ่งร้อยห้าสิบฉบับมีอะไรยังไงบ้างนะคะซึ่งเขาก็ว่ากันว่าข้อกล่าวหาที่ว่าคุณคิมซูยอนกับคุณคิมแซโรนเนี่ยนะคะคบกันตอนที่เธอยังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยจึงเริ่มหมดความน่าเชื่อถือแต่ว่าขอ remark ไว้นิดนึงว่าอันเนี้ยต้องใช้วิจารณญาณแบบต้องใช้แบบการไตร่ตรองนิดนึงนะเพราะว่าอันเนี้ยคือเราต้องแจ้งก่อนว่าผู้ล่วงลับเขาจากไปแล้วเขาไม่สามารถกลับมาพูดหรือว่ากลับมาโต้แย้งอะไรได้แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการเล่าข่าวนะเพียงแต่เล่าข่าวให้ฟังค่ะโดยวันนี้เนี่ยนะคะคุณทนายโกซังรกค่ะซึ่งเขาเนี่ยนะคะจากสำนักงานกฎหมายเนี่ยของเขามาเปิดเผยค่ะว่าคุณคิมซูยอนเขียนจดหมายถึงแฟนทุกครั้งที่มีเวลาในระหว่างรับราชการนั่นเองค่ะโดยหลังจากเข้ากรมในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะคะโดยคุณคิมซูยอนตั้งแต่เขียนจดหมายตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด จนถึงวันปลดประจำการโดยเขานะคะมีการแลกเปลี่ยนจดหมายกับแฟนราวหนึ่งร้อยห้าสิบฉบับค่ะโดยนำไปส่งให้ตัวเองในช่วงวันลานั่นเองนะคะซึ่งเขาก็มีแบบยกตัวอย่างมาอย่างเช่นแบบฉบับประจำวันที่สามสิบกรกฎาคมเนี่ยคุณคิมซูยอนเขียนไว้ว่าปีหน้าผมจะต้องได้ไปเที่ยวกับเธอแน่นอนอยากจะทำทุกสิ่งที่ไม่เคยทำกับเธอมาก่อนอยากไปไกลๆอยู่ด้วยกันนานๆผมอยากทนุถนอมและรักกันให้ลึกซึ้งแต่บางครั้งก็อาจจะทะเลาะกันแล้วก็คืนดีกันและยังมีอีกมากมายที่ผมอยากได้สัมผัสร่วมกันนั่นเองนะคะและก็อีกฉบับหนึ่งนะในวันที่สามสิงหาคมสองพันสิบแปดเหมือนกันเขาก็ระบุนะคะว่าในกองทัพผมกำลังเผชิญหน้ากับความจริงแต่มีสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือผมปฏิบัติต่อเธอดีกว่าก่อนเข้ากรมเสียอีกผมยังคงคิดถึงเธออยากเจอเธอผมขอบคุณที่สามารถทำให้เธอรู้สึกดีและมีความสุขได้ผมกำลังทบทวนตัวเองอย่างลึกซึ้งและขอบคุณทุกวันที่เธอยังรอผมอยู่นั่นเองค่ะ อ่าโดยทางทนายโกนะคะได้ออกมาบอกว่าเอกสารเหล่านี้เนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่บันทึกสะท้อนถึงสถานการณ์ของเขาอย่างซื่อสัตย์ค่ะจึงมีความน่าเชื่อถือสูงในทางกฎหมายและแทบไม่มีความเป็นไปได้เลยที่จะถูกบิดเบือนหรือว่าปลอมแปลงนั่นเองนะคะ โดยสำหรับจดหมายที่คิมซูยอนเนี่ยนะคะเคยเขียนถึงคุณคิมแซรนผู้ล่วงลับเนี่ยนะคะในช่วงเกณฑ์ทหารเนี่ยจึงกลายเป็นประเด็นถกเถียงเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าอันนี้มันไม่ใช่จดหมายรักเพียงแต่เป็นการเขียนบันทึกสะท้อนถึงชีวิตในกองทัพเขามาเขียนจดหมายถึงคนรู้จักหลายคนเพื่อคงเชื่อมต่อกับโลกภายนอกแล้วก็จดหมายที่ส่งให้คิมแชรนก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นนั่นเองค่ะโดยคุณทนายเขายังบอกอีกนะคะว่าคุณคิมซูยอนแล้วก็คุณคิมแซรนนั้นนะคะเริ่มคบกันจริงๆในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันสิบเก้า ค่ะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นหลังจากที่เธอเนี่ยบรรลุนิติภาวะแล้วนะคะแล้วก็มีการยืนยันด้วยภาพถ่ายที่เขาถ่ายเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมปี สองพัน พันสิบเก้า แล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมปี สองพันยี่สิบ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะคะ ซึ่งทั้งหมดเป็นช่วงเวลาหลังจากที่เธอเนี่ยเข้าเรียนมหาวิทยาลัยแล้วนั่นเองก็หมายถึงคุณคิมแซรนนั่นเองนะคะ ตอนนั้นที่เธอเข้าเรียนมหาลัยแล้วนะคะ โดยทางทนายความเขายังระบุอีกค่ะว่าถ้าหากความสัมพันธ์เริ่มต้นตั้งแต่ตอนช่วงมัธยมจริงๆนะคะ ควรจะมีภาพถ่ายหรือว่าเอกสารยืนยันในช่วงนั้น แต่จนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีหลักฐานดังกล่าวถูกนำเสนอออกมาเลยค่ะ ในทางตรงกันข้ามนั่นเองหลักฐานทั้งหมดที่มีอยู่จึงชี้ชัดนะคะ ว่าความสัมพันธ์เริ่มต้นหลังจากที่คุณคิมแซรนเนี่ยเป็นผู้ใหญ่แล้วนั่นเองค่ะโดยคุณทนายนะคะเขาก็กลับไปที่จดหมายที่แบบว่าคุณคิมซูยอนเขียนถึงคุณคิมแซรนที่มีคำว่าคิดถึงเนี่ยนะคะ ที่กาเซยอนอ้างว่าเป็นหลักฐานที่สำคัญนั้น เป็นเพียงสำนวนที่ทหารมักใช้เขียนถึงเพื่อนหรือคนรู้จักเพื่อเล่าถึงเรื่องราวชีวิตทหารโดยไม่ใช้ถ้อยคำที่สื่อถึงเป็นความรักเชิงชู้สาวนั่นเอง ส่วนเซโรเนเรเนี่ยนะคะ เป็นเพียงชื่อเล่นค่ะก็คือเท่ากับความสัมพันธ์เกิดขึ้นเมื่อบรรลุนิติภาวะแล้วนั่นเองนะคะ อ่ะซึ่งงานนี้นะคะก็บอกเลยว่าคดีนี้ยังไม่จบนะคะ ยังอยู่ในขั้นตอนของแบบการพิจารณาการแบบไต่สวนต่างๆนานาอยู่นะคะ ก็ไม่รู้สิฝ่ายแบบของคุณคิมแซรนก็เป็นฝ่ายที่ล่วงลับไปแล้วเขาก็ไม่สามารถกลับมาพูดหรือว่าอะไรได้แล้ว คุณคิมซูยอนก็คือตอนนี้ก็เรียกได้ว่าตกเป็นจำเลยสังคมนะ ในการแบบว่าในการถูกพูดถึงอยู่ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาผิดหรือเขาถูกหรืออะไรยังไง แต่ว่าตอนนี้เป็นประมาณนี้อยู่ก็แล้วกันนะคะ ทุกคนยังไงก็อยากจะให้ใช้สติในการไตร่ตรองในการคิดในการจะพิมพ์หรืออะไรสักนิดนึง เราก็ไม่รู้ว่าอะไรไปกระทบจิตใจใครอะไรยังไงบ้างหรือเปล่านะคะ ทุกคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คอมเมนต์ได้ตรงนี้กดติดตามเผื่อมาใหญ่ไว้ด้วยนะคะบ๊ายบาย